ว่าลีลีอาจจะโกงนะโอ๊ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยคนกำลังติวหนังสืออยู่ได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยมึงจะเอายังไง
มึงจะเอาไงฮะ นี่ห้องสมุด เสียงดังหาพ่อมึงเหรอ
ช้ากว่าหนึ่งนาที
เซิร์ฟ นี่เซิร์ฟจะฝึกแก้โจทย์ให้เร็วกว่าลีลานีเหรอ
คือเราลอง random โจทย์ทำดูสี่สิบข้ออะ ยังไงก็ไม่มีทางเร็วกว่าสิบนาที คือถ้าเป็นพวกโจทย์วิชาสังคมภาษา พวกเนี้ยเห็นโจทย์ก็ทำได้เลยไม่ต้องคำนวณมาก แต่ว่าถ้าเป็นเลขวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ต้องเสียเวลาคำนวณ เรื่องนี้ทำโจทย์เจ็ดสิบข้อภายในเวลาสิบนาทีเฉลี่ยแล้วข้อละสิบห้าวินาทีเองอะ แต่จากที่เราสังเกตดูอะ เราว่าเรียนนี้ไม่น่าจะทำโจทย์ได้เร็วขนาดนี้นะ
เฮ้ย แต่เราว่าลีลานีอ่ะเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้นะเว้ย
อะไรอะ
ตัวกัดฟันหัวเลย คือเราคิดว่าโจทย์ที่ครูจ๋าให้พวกเราทำอ่ะ มันไม่ยากขนาดนั้นเลยเว้ย ง่าย เราว่าช่างเถอะ แข่งเอาเงินรางวัลแล้วก็ ใช้ทุนให้ได้ก็พอ
เราว่าลีลีอาจจะโกงนะโอ๊ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยคนกำลังติวหนังสืออยู่ได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยมึงจะเอายังไง
มึงจะเอาไงฮะ นี่ห้องสมุด เสียงดังหาพ่อมึงเหรอ กูได้ยินพวกมึงพูดถึงลิลลี่เสียงดังใช่นะ
อะไร
กูจะบอกอะไรให้พวกมึงอย่าง มึงอย่าไปยุ่งกับลิลลี่เลย เดี๋ยวชีวิตมึงจะอยู่ไม่สุข
ทำไม เราต้องกลัวลิลลี่ด้วยอะ
เชื่อกูเฮ้อะลูกคนใหญ่คนโต ถ้ามีเรื่องอะไรขึ้นมาพ่อมันไม่ยอมง่ายหรอกเผลอมึงโดนไล่ออกแน่ อีกอย่างนึงนะ อย่างมึงอะ จะสู้อะไรเขาไหวสู้ไปก็แพ้เอาอะไรไปสู้เขาฮะ เชิญพวกมึงติวตามสบายเลย แต่มึงอย่าเสียงดังเข้าใจปะกูจะนอน มึงทิ้งให้กูด้วยนะไอ้สัส เออ
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มดูได้ที่ Viu เท่านั้น